สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับวันนี้มาพ้อกันในบรรยากาศทุ่มกว่าๆครับผม
สวัสดีค่ะ
ของวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ครับพี่น้อง
พ้อกันตอนมืดเนาะมื้อนี้
แม่นครับ ขึ้นมาจอบเห็ดบดเห็ดล่มครับพี่น้อง
ได้ยินข่าวว่ามันออกพี่น้อง
แม่นครับพิกัดมื้อนี้ครับเป็นภูบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตอนนี้กับพ่อแล้วพี่น้องขอนหนึ่งนี่ครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวหันไปให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับผม
พู้นพี่น้อง
ครับ ออกไหมครับพี่น้องรอบแรกครับ
แม่นค่ะ รอบแรกส่ำนี้พี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
นี่อีกครับพี่น้อง
แต่บ่ฮู้ว่าขอนอื่นสิออกบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยว
แม่นครับ มีหลายขอนเด้อครับผมแต่ว่า
ต้องรอติดตามกันเด้อพี่น้อง
สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งทุกๆขอนครับ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวให้แม่น้ำมูลเก็บครับผม ผมบ่ค่อยถนัดเรื่องเก็บครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นเก็บในงามันก่อนพี่น้อง
พี่น้อง นี่ ดอกกำลังพอกินพอแกงเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ประมาณส่ำใบหูล่ะพี่น้อง
ซ้ำใบหูเล็กน้อยครับพี่น้องภาษาผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นนี่ครับผม
แม่นค่ะ
นี่เอาตัวนี้ก่อนแม่น้ำมูล
ยังอ่อนเลย จ้ะ
นี่อาจสิแสบตาแสงแบตในเด้อครับ เพราะว่าเป็นยามกลางคืนครับผม คันสิมามื้ออื่นเช้าย้านบ่ทันเขาเจ้าครับผม เพราะว่าขอนนี่
รู้สึกว่าเจ้าของมื้ออื่นแบบภารกิจหลายแรงพี่น้องเอ๊ย
แม่นครับไม้นี่คนหูหลายนำเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ
เบิ่งพี่น้อง
เฮ็ดจั่งซี้เลยเด้อพี่น้อง
กำลังพอดีกินเลยครับผมเดี๋ยวเอาไปปาดอยู่บ้านครับผม
กำลังอ่อน แม่นค่ะ แกงก็ได้เด้อพี่น้องรุ่นนี้
แม่นครับรุ่นนี้พอดีแกงพอดีซุปครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ยังอ่อนๆครับผม
โอ้ย
รุ่นน้ำกันยาวๆครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ อาจสิบ่ได้อยู่เด็กดอกครับพี่น้อง มาเบิ่งขอนที่เห็นไว้
เพราะว่า แม่นค่ะ ขอนนี้ขอนเคยเก็บค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม ปีกายนี่บ่ค่อยได้เก็บเนาะ
แบบนี้ก็ แม่นค่ะ
เอาได้บ่ล่ะนั่นในงามนั่น
จั่งว่า
<laughs> เดี๋ยวเก็บตัวง่ายก่อน เบิ่งพี่น้อง กำลังพอดีพอดีขออนุญาตเก็บจักดอกก่อนดอก เดี๋ยวสิว่ามาบ่ฮ้อนหม่องเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง เอ้ย
ขอนใหญ่เดะพี่น้อง บ่แม่นขอนน้อยเดะนี่แต่ว่าเพิ่นออกบ่ทันทั่วเนาะ
แม่นครับเห็ดรอบแรกสิออกประมาณนี้แหละพี่น้อง คันรอบสองนั่นขอนบินครับ
แม่นค่ะ
น้ำหมอกก็ยังบ่ทันค่อยลงปานใดครับ
หนาว หนาว3-4มื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าหมอกบ่ค่อยมีพี่น้อง
แม่นครับ
เห็ดมันเลยออกช้า
หนาวอากาศเย็นซื่อๆครับบ่แม่นหนาวหมอกครับพี่น้อง คันหนาวหมอกนี่ขอนนี่ สุดปลายแท้ครับเห็ดออก
เบิดแล้วพี่น้อง
ทั้งปลายกับบ่ออกครับพี่น้อง
ไปเบิ่งเหงามันสิก็จังเห็นอยู่
เหมือนเห็นอยู่ทั้งเงาแวบๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ พี่น้องครับแม่น้ำมนต์ตาดีแห้งบัดนี้ทั้งเงามันครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกัน
พี่น้อง
นี่ครับ
พ่อทางนี้ก็หลาย
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องโอ้ยมีแต่หล่นกันลั่งเลยครับ
นี่ล่ะ ขอนบินเขาเอิ้นพี่น้อง
ขอนบินรอบแรกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งฟังแม่น้ำมนต์ครับ โอ้ยฟังนี่พี่น้อง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะสุดพุ่น
คุณครับ เอาได้ครับรุ่นนี้รุ่นเหรียญ10ครับผมรุ่นกำลังแสบเลยครับเหรียญ10นี่
ใบหูเล็กน้อยพี่น้อง
แม่นครับนี่อีกเด้อพี่น้องไต่ขอนก็มีครับผม
รุ่นพ่อแกงรุ่นพ่อแกง
เอาบ่ไว้หลายบ่เว้าหลายอย่าห้างนั่นที่ละตื่นเต้นพี่น้องให้แม่น้ำมนต์เก็บให้พี่น้องเบิ่งครับ
นะ เอาเลยพี่น้อง
เอาเลยครับผมนั่น
โอ้ยนั่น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 
ทีมกระตาละบัน
ตามันเอียงไปพุ่น
เก็บเลยแม่น้ำมนต์โอ้ยเก็บให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย
ห่วย ว่างกระตาไปพี่ เอาเลยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
นี่เก็บบ่ยากเด้อพี่น้อง
แม่นครับดึงปุดๆครับรุ่นนี้
แม่นบ่คือรุ่น อันนั้นซุปพี่น้อง
รุ่นกำพืชนั่น ดึงยากแน่จังหน่อยครับ
แม่นเพราะว่าเพิ่นแก่เพิ่นเหนียวแน่แล้ว
รุ่นนี้รุ่น เขาเจ้าเอิ้นรุ่นเหรียญ10เนาะ
แม่นค่ะ
เฮ้ย
ก็ย้อนมาพอเนาะพ่อ
อยากให้พี่น้องได้เห็นน้ำตอนกลางเว้นครับพี่น้องอันนี้ว่ามันกลางคืนครับมันเลยบ่ปานใดครับผม
แม่ คิดว่าเจ้าของมีภารกิจหลายมื้ออื่นพี่น้อง
แม่นครับ
ย่านมาบ่ทันเขาเรื่องของเรื่องนั่น
สิได้ มื้ออื่นนี่ก็สิได้ไล่ควายที่ผมไปหาคลิปก่อนล่ะพี่น้องไล่ลงไปทงหน้าใหญ่พุ่นครับมื้ออื่น ก็เลยต้องมาจอบเบิ่งกลางคืนครับผมเพราะมื้อนี้
ค้อนที่เจ้าของเคยเบิ่งไว้เคยเก็บนั่นล่ะพี่น้อง
แม่นครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อพักยางน้ำเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ
โอ้ยดอกงามอีหลีครับพี่น้องสะอ่อนแห้งครับผม ขอนแค้นหินหรือว่าตะเคียนหินครับ
ได้ยินข่าวพี่น้องได้ยินข่าวมื้อนี้นั่น ผู้เขาได้นั่นเขาได้เต็มตา
แม่นครับ
พี่น้อง อันน้อยบ่เอาเนาะพ่อ
อันน้อยบ่เอาดอก ปล่อยไว้ผู้ใดมาพ้อก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมันน้อยหลายเอาไปกับบ่เป็นตากินครับ
เฮ็ดยากบ่แม่นหยังพี่น้อง
บ่แม่นว่าอยากได้คัก เอาแต่อันกินได้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าดอกน้อยๆแน่ๆสิลูบไปเบิดบ่แม่นเด้อครับสำหรับผมกับแม่น้ำมนต์
บ่คือหมู่เขาเด้อพี่น้อง
เอาเท่าที่เอาได้ครับหมู่เขามาพ้อที่หลังก็ปล่อยเพิ่น นั่นสองดอกนะ
ใช่ล่ะ พี่ลูก
บ่แม่นว่าเห็นซ้ำใดเอาเบิดครับ
นี่ๆพ่อไปพ่อ
ใช่ เอาได้อยู่บ่
ได้
เออเก็บเอาซะก่อน
เอาไง
นี่ครับพี่น้องอยู่ในงามครับบัด ยังมีอีกหลายขอนอยู่ครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งอยู่ครับ
บ่แม่นน้อยๆขอนเด้อพี่น้องบริเวณนี้
ในเงานี่ปีที่แล้วบ่ได้เก็บเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ
เอาเก็บตัวนั้นก่อนมันสิลืม
แต่ก็มีคนรู้อยู่เดะพี่น้องขอนนี่
แม่นครับเขาเจ้ารู้หลายคน
บ่แม่ <laughs> นแต่ข้อย กับพ่อน้ำมนต์รู้เดะ
จังว่าเกิดการแย่งชิงครับพี่น้อง <laughs> ทั้งเทิงบ่มีเดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง
มีข้างล่าง
ข้างล่างมีอยู่บ่
มี
ใต้ท้องขอนก็มีอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเดี๋ยวจังว่ากันครับ เดี๋ยวมาเอาตัวที่เห็นชัดๆครับผม
ไปทาง
เอ้ยบาน กำลังพอดีครับ คันมื้ออื่นเช้าน่าสิบานใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องคันถึงน้ำหมอกเพิ่นไวแรงครับเห็ดชนิดนี้ เอ้า
เห็ด
เว้าหลายใหญ่ห่างเก็บใส่กันบ่ดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น สมควรแล้วเนาะพี่น้อง น่าสิเฮ็ดตั้งโดน
<laughs> พี่น้องบางคนอาจสิว่าคือบ่เก็บช่วยกันว่าแล้ว ก็อยากให้แม่น้ำมนต์เพิ่นได้เก็บครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งใต้ขอนก็มีเด้อครับผม
อันนี้ เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมอกเด้อพี่น้องเกิดจากน้ำหมอกพี่น้องคันน้ำหมอกหลายก็ออกหลายเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ได้ยินผู้เฒ่าเขาว่า
ขอนเพิ่นซุ่มน้ำหมอกแล้ว
อันนี้ แม่น
ถูกแดดอ้าวๆแล้วเพิ่นจะออกครับพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่นความผู้เฒ่าเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวให้แม่น้ำมนต์เก็บหมุนไปเก็บหมดแล้วครับผม
โอ้ยใต้นี่ก็มีเด้อพ่อ
เอาเก็บไปก่อนเก็บตัวที่เห็นซะก่อน
ยังบ่ทันเบิดเอ้อ
เอา แย่งกันเก็บขั้นสัน
เก็บช่วยกันตั่วเนาะพี่น้อง
แย่งกันเก็บกันครับพี่น้อง โอ้ยถึงปุดๆเบิ่งพี่น้องครับ บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิออก
แน่
ทุกจุดทุกขอนบ่เด้อพี่น้อง เพราะว่าขอนนี่ปีที่แล้วบ่ค่อยได้เก็บครับอิหยัง
พ่อ ดับ
ไฟแบตเพิ่นดับแล้วพี่น้องเอ้ย FC ท่านใดหรือว่าท่านใดที่ฮู้ขอนฮู้ไม้ก็ มาลองจับๆส่องๆเบิ่งเด้อครับผมเทื่อได้เก็บครับ
แม่นค่ะ
แต่สำหรับผมกับแม่น้ำมนต์ก็
รู้จั่งใด
บ่ค่อยสันทัดปานใดครับเห็ดบดเห็ดขอนนี่บ่ค่อยฮู้ปานใดครับ
รู้เก็บแต่หม้องใดเก็บเคยเก็บพี่น้อง
แม่นครับ
รู้ขอนอันนั้นนำเขาดอก
เขาเจ้านั้นฮู้หลายขอนครับพี่น้องแต่สำหรับผมกับแม่น้ำมนต์ คันมาโซนนี้บ่ได้ก็คือแม่นหลบเมือครับพี่น้อง
เบิดแล้วบ่พ่อ
มีแต่ตุ่มน้อยๆปล่อยไว้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่พู้นน่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ทั่วก้นกะตาแล้วเด้อพี่น้องได้แกงหนึ่งแล้ว
เฮ้ย กระตาบักใหญ่ทั่วก้นแล้วครับผม
แม่นค่ะ
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งอีกขอนนึงครับ
ยังบ่ทันเบิดขอน
ใกล้ๆกันครับผม
ไปค่ะ
นี่ครับพี่น้อง ขอนนี่เพิ่นเป็นทั้งปลายเพิ่นครับเพิ่นออกทั้งปลาย ออกบ่หลายปานใดครับขอนนี่
แต่ก็ยังงาม
แต่ดอกงามดอกอวบแฮงครับผม
แม่น้ำมนต์ไปบ่ได้เด้อหนา
เพิ่นค่าน้ำครับ เห็นอีกอยู่เด้อครับพี่น้องอยู่เทิงครับบัดปูนครับอยู่เทิง
เปลือกมันใหม่พี่น้อง
แม่นครับไฟไหม้ป่าแล้วเปลือก
เปลือกมัน
เปลือกใหม่เหลือแต่แก่นเพิ่นครับมันเลยบ่ค่อยออกปานใดครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ไปครับพี่น้องปีนขึ้นไปข้างเทิงครับผม พูดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องออกหมองละหน่อยครับผม ขอนนี่ออกบ่หลายเนาะ
แม่นค่ะมันบ่ค่อยมีเปลือกคือว่าล่ะพี่น้องเปลือกมันใหม่ทิ่มเบิด
เหลือแต่แก่นหล่อนเพิ่นครับ เปลือกเพิ่นมันไฟไหม้ครับพี่น้อง
ขนาดก็ยังออกให้ได้เก็บเนาะพี่น้อง
ดอกงามอยู่ครับผม
ไป
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งขอนบินของแท้ครับบัด หันมาพี่น้อง
เรื่อยๆพี่น้อง
หันมาพี่น้อง นั่นครับลอยอยู่เทิงอากาศนั่นครับพี่น้อง ขอนนี่ก็เคยได้เก็บตลอดครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ ปีนขึ้นไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อยู่หลังขอนอีหลีครับตัวนี้
หลังอีหลีอีหลอพี่น้อง
แต่ว่าขอนนี่อยากซุ่มๆแน่เนาะ
แม่นค่ะมันสิออกอยู่มาจัก
แต่ว่าคันยามแดดออกก็ถือแดดจังๆครับผม
แม่น
ซุ่มๆแล้วโดนแดดเพิ่นก็สิเป็นเชื้อเห็ดครับ
ทยอยออกน้ำกลนมาจักพี่น้อง
แม่นครับ บ่ได้บ่พุ่นน่ะไกลๆพุ่นน่ะ
เอาได้
เดี๋ยวสิเก็บเอง
เอาได้อยู่ขอยืมนี่
เอาได้อยู่บ่บ่แม่นน้ำบ่
บ่
ตามปกติผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันรอบแรกบ่คักนี่รอบสองนี่จังแฮงเพิ่นว่าพี่น้อง
ไปพูดยักไปเงาๆ
เดี๋ยวไปทางเหงาเพิ่นครับโอ้ยังเป็นตุ่มก็มีแม่น้ำมนต์ในหลังเพิ่นน่ะ ในหลัง
เนาะ
ในหลังดอกเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างเหงาครับพี่น้องไปทางพุ่นครับ นี่ครับพี่น้องทางเหงาเพิ่นมีอีหลีเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นจ้ะโอ้ยกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง กำลังพอดีเลยครับผม
พูด
นี่ครับทางนี้ครับ เดี๋ยวให้แม่น้ำมนต์เก็บครับผม เก็บได้ไหมน้ำมนต์
ตัวนี้บ่ต้องมนยากพี่น้อง
เป็นแปลนครับขอนบินของแท้ครับเพราะว่าเพิ่นลอยในอากาศบ่ถึงพื้นเด้อครับขอนนี่ผ่านในโงนหินครับผม
นี่ค่ะ
ผู้ใดว่าขอนบินพอน้ำมนต์เห็นแล้วล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะขอนบินของแท้บ่ถึงพื้นครับ ทุกปีเพิ่นแห้งก้อนหมู่เด้อครับพี่น้องขอนนี่เพราะว่าเพิ่น
ใหญ่เนาะพ่อ
เพิ่นอยู่เพิ่นถือแดดจังๆกันนะพี่น้อง
ขอนใหญ่แห้งตัวนี้
แม่นครับขอนใหญ่แบบโอบบ่หุ่มแล้วครับพี่น้อง น้ำกับพ่อน้ำพี่น้องเอ้ย
เริ่มผุแล้วพี่น้องเอ้ย
พุ่น หมดงามพี่น้องไตสวดสวดอยู่พุ่น
หมดงามเลยนี่ เปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ
เก็บแต่กลางเว้นหลายกลางคืนลองเบิ่งเนาะพี่น้องคันบ่มากลางคืนก็
บ่ทันเขา
บ่ทันเขาครับ
นั่นหรือบ่ทัน
น่าสิเบิดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งขอนใหม่ครับผมอันซุปเป็นตุ่มๆนี่ผมสิปล่อยไว้เด้อครับ
ใครมาเห็นก็ให้เขาโศก
แล้วแต่เพิ่นผู้ใดมาเห็นทีหลังก็เอาไปเลย เนาะพี่น้องกันสิลูบไปเลยคือข้าเจ้ากับ มันบ่แม่นผมกับแม่น้ำมนต์ครับพี่น้อง <laughs> ไปครับไปขอนไม้ครับผม พ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งบัดนี้เดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้เบิ่งเด้อครับผม อันนี้ทั้งเงาเพิ่นเด้อพี่น้องเป็นตุ่มๆครับแต่ว่าก็ตุ่มใหญ่อยู่ พี่บ้านนี้พี่น้องช็อตเด็ด แต่ว่าเพิ่นอยู่ฝั่งนั้นเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไล่ลงไปให้เบิ่งครับพุ่นครับพี่น้อง
สุดนี่พี่น้อง
พุ่นครับแม่นเบิดครับพุ่น แม่น้ำมนต์ข้ามไปฝั่งนั้นเลยก็ได้ อุ้ยเบิ่งจุ่มนี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้เป็นจังมันหมานเนาะมื้อนี้แม่น้ำมนต์
เป็นน้ำเปลี่ยนบรรยากาศก็จะสิหนาว ได้หมาน
อุ้ยเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง เก็บเลยแม่ หมดงามน้ำเด้อนะ
งามดีแล้วนี่
สมชื่อหมดงามโซนพระลานหมดงาม
เอาเลยเด้นี่พี่น้อง
เอาเลยครับผม เก็บสองมือผมเด้อพี่น้อง
ฝ่าวได้ฝ่าวเอาเนาะพี่น้อง นะ
ให้เพิ่นเก็บมันมวนๆผู้เดียวเพิ่นครับพอน้ำมนต์บ่เก็บเด้อครับเรา
สังเกตบ่พี่น้องนี่ฝั่งนี้มันสิมีเปลือกอยู่
แม่นครับฝั่งนี้มีเปลือก
ฝั่งนี้ถือไหม
ฝั่งนี้เหลือแต่แก่นเพิ่นครับไฟใหม่
เพิ่นก็เลยบ่ออกมันก็ออกแต่ฝั่งนี้
เอ้ย อยู่ข้างเทิงพุ่นข้างเงาเพิ่นน่ะอู้จางแห้งดอกอ้วนๆเลยครับพี่น้อง พุ่นครับทางนั้นครับ จุ่มนั่นดอกอ้วนๆเลยครับขาใหญ่ๆ อุ้ยตัวนี้เพิ่นดันเปลือกใหม่ขึ้นพี่น้อง
โอ้ยหมดกัดพี่น้องเอ้ย
หมดงามครับ กัดทั้งตากล่องกัดทั้งคนเก็บเลยเด้อบัดนี้
มันบ่ได้เจ็บได้พี่น้องมันอันนี้กันมันคัน
แย่งกันครับมดงามครับผม โอ้ยดอกกำลังงามเลยนะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะอวบขนาดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ขาอวบขนาดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
สุดยอดอีกแล้วครับพี่น้องหมานตอนค่ำตอนมืด <laughs> นึกว่าสิบ่หมานนึกว่าสิเมื่อยซื่อๆครับ
แม่นค่ะ
ตั้งใจมาจอบเบิ่งซื่อๆครับพี่น้องแต่ก็เป็นจังหมานๆก็ถือว่าโชคดีไปครับ
แม่นค่ะ
นึกว่าสิได้ลบเมื่อซื่อๆครับพี่น้อง
คันมาบ่ได้คือเสียเที่ยวแค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่นครับคันบ่มามันก็คือจั่งเพิ่นสิออกครับพี่น้องเห็นเขาเจ้าเพิ่นเก็บเมื่อ ก็เสี่ยงมาไปซั้นล่ะครับ อุ้ยเบิ่งจุ่มนี่บาน สมาโพดมาโพดแต่พี่น้อง
โอ้ยค่ะ ดอกอวบขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
อ่ะแย่งกันเก็บกันบัดนี้ อดบ่ได้ครับพี่น้อง
เก็บซอย เก็บซอยแหน่เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะพี่น้อง
สะออนขาเห็ดเบิ่งพี่น้อง
มดกัดข่อย
มันอวบมันอ้วนแฮงครับผม
พุ่นน่ะ
เอ้ยในกระตาเพิ่นครับพี่น้อง
อลังการในกระตาน่ะ
เอ้าข่อยบ่เห็นดอกแม่น้ำมนต์มันได้ยื้อเอาไหม
โอ้ยเจ้าเก็บทั้งเทิงพุ่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเงาใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยทางนี้ก็มีเด้อพี่น้อง
ทางนั้นคือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกเก็บรถแม่น้ำมนต์เพราะว่าขอนมันใหญ่แฮงครับ เอ๊ะมดงามกับพ่อมดงาม
ก็ เลือกเอา เลือกเอา
สิเลือกเอาแต่ตัวตุ่มใหญ่ๆเด้อครับพี่น้อง ตุ่มน้อยๆนี่แล้วแต่ผู้ใดสิหมานมาพ้อเอาครับ
แม่นค่ะ
แบ่งกันกินไปซั่นละครับพี่น้อง ของบ่ได้ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาพ้อก็เอาไป ดอกกำลังงามครับ ซุ่มเป็นตุ่มนี่มื้ออื่นเช้านี่บานเพอเวอร์ครับพี่น้องถึงน้ำหมอก
โอ้
ไปพี่น้องขยับไปเบิ่งทางปลายๆเพิ่นพุ่นครับบัดนี้
บ่บอก
เพราะว่าไฟไหม้มีปลายมีหยังกระจายกระจายอยู่ทางพุ่นครับ ไปครับผม นี่อีกครับตัวนี้อยู่ใน ขอนไม้ที่แบบโอ้ย
ขี้เหอะพี่น้องเอ้ย
ขี้เหอะขี้เหงื่อครับพี่น้อง
ดอกสีสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง
แม่นครับดอกออกดำๆด้วยครับดอกนี้
แม่น เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้หลายพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
ผมก็ยื้อบ่ถึงคือกันครับพี่น้อง ให้แม่น้ำมนต์เพิ่นเก็บครับ
เบิ่งแต่ละสีมัน บ่คืออันนั้นบ่ขาวๆเด้พี่น้อง
ปกติขาวๆเห็นชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เบิ่งดอกดำๆครับบัดนี้
ขี้เหอะมันหลาย
ใครแต่ว่าเพิ่นดอกอ่อนครับผม
แม่นค่ะ
เฮ้ย
ได้อยู่ส่ำนี้พอ
จักมื้อสิได้ลอยมาจอบเบิ่งอีกอยู่พี่น้องแต่ว่าสิมายามกลางเว็นดอกครับบัดนี้
แกงกินได้
<laughs> นั่นๆใต้ใบไม้นั่น
พอกินได้เห็นอยู่ ไปขามค้อนมา
ว่าสิได้มากลางคืนมันมื้ออื่นเช้ามันสิได้ไล่งัวไล่ควายออกจากคอกแต่เช้าครับหือ
พ่อ
อิหยัง
บ่มาบ่ได้เด้อพ่อเอ้ย
เป็นจั่งใดล่ะบัดเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง
พี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง เป็นตุ่มๆเลยครับบัด
บ่ได้เอาดอกพี่น้องน้อยโพด
อี กจัก2มื้อ มื้ออื่นแล้วก็อีกมื้อฮื้อครับพี่น้อง ตอนนี้มันยังเป็นตุ่มอยู่ครับผม โอ้ย
เอาบ่ได้ดอก
เอาบ่ได้อีหลีครับพี่น้อง
น้อยแฮง
เดี๋ยวหาเบิ่งงาใหม่ขอนใหม่ครับ พออีกรุ่นหนึ่งครับพี่น้องรุ่นใหญ่ขึ้นมาในจักน้อยครับผม
แต่
รุ่นหลังเขียวเนาะ
กำพืด แม่นค่ะ มันกำพืดหล่นซุบคือเขาว่า
รุ่นพอดีซุปครับพี่น้อง
แม่น
นี่ครับผม
หลังยังดำเนาะพี่น้อง นะคะ
โมเมนต์ดำได้ไหมนะหลังเขียว
เอ้ยหลังเขียว
รุ่นนี้รุ่นหลังเขียว พุ่นอีกครับพี่น้อง
นี่เอาแน่ดิ
พุ่นครับเห็นขาวๆบนในไฟผม นั่นแหละครับหลายอยู่พี่น้องผมว่าสิดึงขึ้นมามันดึงขึ้นบ่ได้
ยังแม่น้ำมันที่ลงไป
ให้แม่น้ำมนต์ลงไปเก็บครับผม
กำพืชพี่น้อง
ลงบ่ได้พี่น้องมันมีหมองเหยียบหมองเดียวครับ กำพืชหลังเขียวคือกันครับรุ่นเดียวกันครับผม
อันนี้ซุปได้
รุ่นพอดีซุปพอดีเข่าแจ่วเข่าเกลือเข่าในง่าครับผม หลายบ่ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย
เบิดแล้ว
ดอกงามอยู่เด้อครับผม
โอ้ยโอ้ยฮะ
ใส่ดอกนั่น นี่ครับรุ่นกำพืชรุ่นใหญ่เพิ่นครับ
นั่นค่ะ ในงานแม่คอยได้ออกงานแล้วล่ะบัดนี้
เอ้ย ผักแพรวกับปลูกไว้จนว่าคุ้มบักใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผม
นี่ค่ะ
พี่น้องพออีกแล้วครับผม
สุดเลยเด้อพี่น้องพูน
เดี๋ยวแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ
พูน ไปทางพูน
พี่ครับพี่น้องพี่ครับเบิ่งทางนี้เฮงจังครับพี่น้อง กำลังเลยครับดอกรุ่นนี้
มาเอาเลย
ให้แม่น้ำมนต์เก็บครับ เอาเลยบาน
มาทาแล้วพี่น้องเอาเลย
<laughs> เก็บแห้งกับบ่ได้เด้อครับเพราะว่าเพิ่นอ่อนขาดครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ดอกงามๆครับผม นี่ครับพี่น้อง ตากล้องก็ร้อยเก็บเองครับ โอ้ย บ่เกี่ยวกับบ่ได้ที่ละพี่น้องมันสะอ่อนครับยืนเบิ่งแม่น้ำมนต์เก็บ
แล้วเบิ่งขามันพี่น้องพูนนะ
อวบๆเลยเนาะ
เห็ดบดอีหยังคือ
เบิ่งคูนี่
เห็ดบดอีหยังก็ขา
มาโพดแต่
อวบขาอ้วนแท้
เอ้ ย มวนกุ๊บเลยพี่น้องขึ้นเลย ขยับมาพี่น้องขยับมาครับ
นอนหลับแล้วล่ะพี่น้อง
เอ้ยบาน
นี่
รุ่นเดียวกันพอโบเพเวอยู่ครับ สิได้ลอยมาอีกอยู่ดอกครับจักมือพี่น้อง
ตัวนี้บ่เอาเนาะนี่เอาไว้
บ่เอาตัวนั้น
น้อยพอ
ไปไว้ ซุมมื้อนี้เอาได้อยู่ครับพี่น้อง คันดอกรุ่นนี้ซุบเบิดดอกเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ
ซุบทั้งดอก สุดยอดครับพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆคุยคำใหญ่ๆจักบาทพี่น้องเอ้ย สุดยอดคือหยังพี่น้อง เอา ไปครับพี่น้อง มันน่าสิสุดแค่นี้แหละครับเพราะว่าทางนั้นก็เบิ่งแล้วบ่มีครับพี่น้อง
เฮ็ดขึ้นมา
ทางพุ่น ไปครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็สิพาแม่น้ำมนต์กลับลงมาบ้านแล้วครับผมเพราะว่า ตามหาอีกขอนหนึ่งบ่พ้อครับพี่น้อง หลงสนหลงหน้าหลงหลังครับหาบ่พ้อขอนหนึ่งครับผม เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิไปสรุปเห็ดให้เบิ่งอยู่บ้านเด้อครับผม ไปพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านครับ พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานพี่น้องเบิ่งผลงานครับ
หลาย
เกือบเต็มกระดงเนาะ
แม่นหลายเติบอยู่พี่น้อง นี่ขนาดเอาบ่เบิดเด้พี่น้อง เพราะว่าจงดอกน้อยๆมันไว้หั้นนะพี่น้อง
แม่นครับ
เก็บบ่เบิด
เลือกเอาแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆคือๆครับพี่น้องดอกน้อยกว่าตัวนี้บ่เอาครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่อยู่เด้อครับ
แม่นค่ะ
สรุปแล้วก็
หมานอยู่พี่น้อง
ถือว่าหมานเนาะแม่น้ำมนต์
หมานค่ะ
ใช้เวลาบ่เหิงครับผม
แม่นค่ะ เพราะว่าฟ้าวไปฟ้าวมาพี่น้อง
แม่นครับ
ยาม มันเป็นยามคืน เราว่าเราไปแต่หัวค่ำเติบพี่น้อง
แม่นครับผม กระต่านี่ก็บ่แม่นน้อยเด้อครับเดี๋ยวให้เทียบให้เบิ่งกับกระต่าผ้าครับพี่น้อง
กระตารุ่นใหญ่ <laughs> กระตารุ่นใหญ่
ผู้ใดเห็นกระต่าผมอู้ยคือได้บ่เต็มกระต่าคันเต็มกระต่านี่ก็เสมอกระต่าผ้าครับพี่น้องกระต่าผม สรุปแล้วก็ถือว่าหมานครับพี่น้องสุดยอดเลยครับผม
ค่ะพี่น้องก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เดึกแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าแล้วมาฮอดเรือน ไปแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกการติดตามเด้อครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้คือสิไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ